สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ก็คือกล่องโปเกมอน 151 Elite Trainer Box นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ กล่องนี้เป็น Elite Trainer Box หรือว่า ETB Box นะ ตัว ETB Box มันจะมี 2 เวอร์ชันนะ ตัวแรกมันจะมาจาก Pokemon Center นะ กับที่เป็นกล่องที่ไม่ใช่ของ Pokemon Center นะ มันต่างกันไง อย่างแรกคือราคาต่างกันเลยนะ กล่องเนี้ยยังแพงอยู่นะ ประมาณ2โห3,500 3,000เนี่ย3,000 up แต่ถ้าเป็น ETB ของ Pokemon Center ก็เกือบ 5,000 อ่ะ ต้องมีนะ แล้วมันต่างกันอีกอย่างนึงคือมันจะให้ใบ promo พิเศษมานะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีซองการ์ดเพิ่มมา1ซองด้วย ของ Pokemon Center มันหมดเร็วมากนะ ผมก็ซื้อไม่ทันอ่ะ มันหมดแบบ อันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปเยอะแยะเลยนะ ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน Pokemon Center นะ ผมเปิดภาษาไทยไปแล้วเนาะ เดี๋ยวกรีดเลย ก็อย่างที่บอกในคลิปนั้นนะ ผมก็จะเปิด หาเปิดภาษาอังกฤษอีกสักกล่อง แล้วก็เก็บเป็น seal box อีกสักกล่องนะ ผมก็จะเก็บเป็นไม่แกะ <laughs> ถ้ายังไม่แกะเนี่ย มีราคา ผมมั่นใจว่าราคาขึ้น แต่ถ้าแกะแล้ว <laughs> มันแล้วแต่ว่าเราจะได้ตัวอะไรในนี้นะ ถ้าเกลือเราก็จบนะ แต่ถ้าเรายังไม่แกะคือเงินเราไม่หายนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูเหมือนรีวิวกล่องนะ โอเค แกะมาปุ๊บ ข้างใน โอ้ มันมีลายข้างในด้วย สวยสวย ไว้นี่ก่อน ก็จะมีหนังสือ เป็น list card list โปเกมอนนะ ปึ๊บ เก็บไว้ เอาออกมาก่อน เพราะว่าโต๊ะมันเล็กนะ ผมจะเปิดนี้ ฟุ้ม ว้าว เฮ้ย นี่แหละ ทำไมเราควรซื้อกล่อง ETB นะ ดู มันมีของแถม นี่ เหมือนผมเคยเปิดกล่อง ETB ที่เป็นกล่อง Celebration อ่ะ 25 ปีอ่ะ เฮ้ย ดีอ่ะ ผมว่าดีเลย แกะละ แล้วนี้เขาก็จะให้ ที่กั้นอ่ะ เป็นพลาสติกแข็งนะ สวย เยี่ยม เป็นพลังงาน นี่ promo นี่แหละ คือเวอร์ชันภาษาไทยมันไม่มี promo card ใบนี้นะ แต่เนี้ยมี promo card นี่ นี่เป็น sleeve เฮ้ย ดี เดี๋ยว แกะเลย แกะดูนิดๆ เป็น sleeve อ่ะ แล้วก็โค้ด ใครเล่นโปเกมอนเกมออนไลน์ก็เอาโค้ดผมไปใส่นะ ผมไม่เล่นอยู่แล้ว โอเค ทีนี้ เหลือการ์ดนะ การ์ดในกล่องนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แพ็คนะ วางไว้นี่ นี่ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเป็น คือราคาการ์ดของเวอร์ชันญี่ปุ่น หรือว่าเวอร์ชันภาษาไทยก็จะไม่เหมือนกับของเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ คือตอนเนี้ยเวอร์ชันภาษาอังกฤษการ์ดที่มันแพงที่สุดมันจะเป็น ลิซาดอน EX นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ คือ100กว่าเหรียญนะ ถ้าคุณได้ไปเนี่ย มันก็จบเลย มันเป็น Special Art Rare นะ แต่ว่าบ้านเราก็รู้สึกว่าจะเป็นคำเชิญเอริกะที่มีราคาสูงนะ แต่ของเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็มีราคาเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เท่า ลิซาดอน โอเค กล่องนี้ไม่หวังอะไรมาก ผมขอเป็น Special Art Rare สักใบอะไรก็ได้นะ <laughs> ลิซาดอนมานี่ก็โอเค จะดีมากนะ อ่ะ ไปซองแรก เปิดเลย นี่ โอเค เราไม่ต้องอันนี้เลยนะ เอาโค้ดไป คนเล่นเกม เอาโค้ดไปเลยนะ เปิดงี้เลย ปึ๊บ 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 ไม่เอาดีกว่า เปิดนี้ดีกว่า มาแล้ว น่าจะธรรมดานะใบนี้เอ้ย นี่มัน มันไม่ใช่ คืออะไรอ่ะ มันก็ธรรมดา มันไม่ใช่แบบ full art นะ แต่ว่ามันมี texture นะ ดูการ์ด โอ้โหสวยเลยอ่ะ สวยเลย นี่ผมขอ sleeve ก่อนนะ ขึ้นราคา มีราคาเหมือนกันนะ เนี่ย 5 เหรียญ 5 เหรียญก็ 150 ถึง 200 ประมาณนี้นะ โอเค แพ็คที่2 โค้ดไปเลย เฮ้ย มันอันเนี้ย มันเหมือนเป็น full art เลยอะ มันแบบ ลายมันล้นออกจากกรอบนะ ผมว่าใบนี้ต้องเด็ดแน่เลย นี่เห็นไหม สีม่วง <laughs> โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ไอตัวสะกดจิตอ่ะ ผมจำได้อยู่ เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะ ชึ่งชึ่ง ต่อไป โค้ด พลังงานออกไป คิดถึงตอนเด็กนะ เห็นโปเกมอนเจน1พวกเนี้ยนะ เคยนั่งดูตอน ช่อง9การ์ตูนนะ โอ้โห นี่เป็นธรรมดานะ ต่อไป นี่เปิดมา3ซอง ผมเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เราน่าจะเก็บกล่องซีลไว้ <laughs> ผ่านไปสักปีหนึ่งน่าจะราคาขึ้นละ ถ้าเปิดมาก็คือจบเลยนะ โค้ด มันได้ยากนะ พวก วิชาลิศาสตร์ EX นะ คำเชิญของเอริกะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง โอ้ เริ่มเศร้าแล้วนะ เฮ้ย ไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอก มันยังไม่จบ โค้ด ไป นี่ โอ้ย ไม่แน่หรอก กล่องของเวอร์ชันภาษาไทยก็ราคาก็ลงแล้วนะ ตอนนี้ก็ ขายกัน 1,500 ประมาณนี้ <laughs> โค้ด มันไม่ใช่ มันเป็นสีอย่างเงี้ย มันต้อง ถ้าเป็น ลิซาดอนมันต้องเป็นแบบ สีส้มๆนะ อันนี้เราก็ผ่านไปเลย EV เหรอนะ <laughs> EV แบบล่างอันนี้อะไร อันนี้ก็ธรรมดา เอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย โค้ด ไปนะ V โอ้โห อะไรเนี่ย จะบอกว่าผมจะได้อย่างเงี้ยใบเดียว โอ้โห โหดร้าย เฮ้ย โค้ด ไป ไม่เปิดอย่างงี้ละ เปิดอย่างงี้เลย เหมือนจะไม่ได้อะไรเลย เปิดไปเลยดีกว่า นั่นไง เฮ้ย ซองสุดท้ายละ โอ้ย โค้ด ไป เอาหน่อยใบสุดท้ายเนี่ย โอ้โห ไม่ ยับเลย ดูดิ โอเคครับ กล่องเดี๋ยวผม recap นิดนึง กล่องนี้ก็น่าจะ2ตัวเนี้ย น่าจะดีเนี่ย แต่อันนี้มันนี้สวยนะ มันมี texture เลยนะ แค่นี้แหละ อันนี้เป็นใบธรรมดานะ ไม่ได้อะไรเลย จบกัน โอเค หมดละ อันนี้ประมาณ 3,000 จบเลย ไม่ได้อะไรเลย <laughs> แต่ก็โอเค โอเค มันก็ออกยากอย่างนี้แหละ ตัว ETB ของที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษอะมันออกยากนะ แต่ว่าผมซื้อกล่อง ETB ว่า มันมีใบ promo ตัวนี้แล้วก็มันเก็บ มันราคาไม่สูงมาก แล้วก็เก็บเป็นกล่องซีลไว้ขายได้ ผมกะเก็บกล่องซีลนะ นี่ก็มาเปิด รีวิวเล่นๆผมก็อดใจที่จะไม่เปิดมันไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็อย่างเงี้ยนะ เกลือ มันมีอีกหลายกล่องนะ อาจจะถ้าได้ลุ้นมากก็จะเป็นกล่อง booster นะ มันจะมีกล่องพรีเมียมกล่องนึงอ่ะ อันเนี้ยผมจะไม่เปิดเลย ถ้าซื้อมาเนี่ยผมก็จะเก็บเลย โอเค แค่นี้แหละ ผมเอามาคั่นกล่องบอลเนาะ เบื่อเบื่อกล่องบอลก็มาเปิดโปเกมอน ก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม